ฮัลโหล อาจจะไม่ได้ยินนะ อ๋อ ได้ยินแล้ว โอเค นะครับ โอเค เปิดไมค์ได้แล้ว ทุกคนได้ยินแล้วนะ ใน The Wicked Game อี พี สอง นะครับ เกมรักลวง อี พี สอง ไหนลองพิมพ์มาสิ โอเค ได้ยินแล้ว โอเค เห็นใน แฮชแท็ก แล้วเรียบร้อยนะครับ คือพูดมาตั้งหลายครึ่งชั่วโมง คนเดียว อะไรวะ โอเค เป็นไงกันบ้างครับทุกคน ได้ดูเกมรักลวง อี พี สอง เข้าไปแล้ว ทุกคนครับ สอง อี พี นี้จะเป็น สอง อี พี ที่เบาที่สุดแล้วครับ ขอพูดเหมือนเดิม แล้วผมเชื่อว่า พี่โตก็พูดไปแล้วด้วย อะไรแบบนี้ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับผม แบบ โอ๊ย ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะ ไม่รู้จะพูดอะไรจริงๆ นะ ถ้าวันใดวันหนึ่งเรตติ้งถึง หนึ่งจุดห้า เมื่อไหร่ ผมจะโกนหัวด้วยทรงผมอันหล่อเหลา ไม่ใช่สกิไม่ ไม่ได้โกนแบบนั้น ครับ โอเค โอเคไหม ผมจะกลับไปเป็น skinhead ในทันไม่สู้คุณหนูเลย ผมไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขาอะ เออ ผมไม่รู้จะเอาอะไรไปสู้เขาจริง แบบ มันมีหนักกว่านี้อีกเหรอ คืออะไรฮะ นี่เบานะครับ ได้ข่าวว่ามี อี พี หนึ่งความยาว แปดสิบสาม แปดสิบห้า นาที ยังหาทางออกไม่ได้ว่าจะทำยังไงดีนะครับ เออ มันยาวมากอะ แล้วที่ยาวคือตัดไม่ได้อะ เออ มันแบบ แปดสิบ นาทีอะ พระเจ้า เอาจริงทุกคนมัน เนื้อหามันเยอะมากอะ อยากให้ดู เดี๋ยวจะมีเวอร์ชันต้าอู่คัทนะครับ ออนในช่องต้าอู่นะฮะ จ่ายเพียง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ ไอเดินทางกันมา สอง อี พี แล้วดีใจมาก ขอบคุณมากทุกคน อ่าดูซิลงเลยสารคดี The Wicked รอคุณบอดี้การ์ดหัวล้านแล้ว ไม่ใช่ล้านครับ หัวเกรียนครับ หัวผมเนี่ย อาจจะยังไม่ล้านนะครับ นี่ อย่ามาว่ากันแบบนี้ <coughs> เป็นแฟนคนจนต้องทนหน่อยน้อง อย่าแค่สายตาคนมอง อย่ามองเมื่อยามแพ้พ่าย อย่าเพิ่งด่วนลา เมื่อเจอปัญหาใดๆยืนเคียงเพื่อคอยยิ้มให้ เป็นยาชูใจคนจน ไปต่อครับผม ลำบากยากเข็ญเช้าเย็นขอให้เห็นหน้า เมื่อเจอปัญหาน้องอย่าตัดสายสัมพันธ์ ผมว่านะ ผมว่านะ มันต้องมีอีกสัก อี พี ที่ได้ร้องเพลงครับทุกคน คนคิดว่ามันหมดหรือยังฮะ ไม่ใช่แค่อีกสักด้วยนะครับ เรตติ้ง หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่ ผมจะตัดผมเป็นรตอคมธันวา คุณรอดูเลย ผมจะกลับไปเป็นรตอคมธันวาครับ <laughs> ลูกคอแปดล้านชัด Hello everyone, say hi to everyone นะ各位大家好，欢迎来到我的 space. Again, yes to this now they got more things in common other than revenge. Oh, Ma'am Madalima accept the character getting together other than the of Lord Kashi Sila Nice. Yes. Yes. อันคัดแซบๆใกล้มาแล้ว แซบๆนี่หมายความว่าไงครับ คืออย่างนี้ ผมชอบอันหนึ่งมาก มันใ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 นซีนเนี้ย ผมว่าซีนสุดท้ายเนี่ย ผมรู้สึกว่ายังไงก็เราไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ ผมบอกเลยว่าวันนั้นเนี่ย ถ้าเป็นคนไม่ดีนะครับ คุณพิมพ์ เสร็จแน่นอนครับ เรียบร้อยนะครับ คุณได้สูญเสียเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าผมเนี่ย คุณทันเนี่ย เขาเป็นคนดีครับ เห็นไหม สุดท้ายอ่ะ คนที่เขาดีจริงๆอ่ะ เขาไม่พูด เขาออกมาจากการกระทำ ผมนะครับ ก็ ก็เลยไม่ได้ ไม่ได้ทำ เอ่อ จิ เอ่อ อันที่จิกแขนนั่นคือ จริงๆอะมันหลายอันเว้ย คืองี้ มันนานมากของจริงอะ มันไม่ได้นานแบบนั้นนะ หมายถึงว่า คือด้วย เอ้ย หลังเอย อะไรเอย อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่เชื่อว่า ผมว่าคนดีๆอย่างนี้เนี่ย เป็นคนดีครับ อ้าว คุณ ผมเนี่ย บอกได้เลยนะ ว่าถ้าคุณดูไปเรื่อยๆเนี่ย คุณต้องดูไปเรื่อยๆ เอาเป็นว่าไม่บอกอะไรนอกจากเอาใจช่วยผมหน่อยแล้วกัน เออ เอาเป็นว่าไม่บอกอะไรนะครับ นอกจากเอาใจช่วยให้ผมด้วย ทีวีบอกรออีพีครับ พี่มารู้อะไรเนี่ย ผมยังไม่ได้ดูเลย ทำไมเขาได้ดูกันหมดแล้วอะ ผมเนี่ยยังไม่ได้ดู อี พี สี่ เลย ผมโดนแบบค้างหัวใจเอาไว้ เอาจริงๆ ผมทนไม่ได้ละ เออ ผมแบบอยากร้องไห้มากเลยอะ วันนี้ ฮัลโหล ผมปิดไมค์ไปตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยทุกคน ผมเล่าไปยาวมาก คือ โอ้ my god ผมเล่าไปยาวมาก นะฮะ คือผมเล่าว่า จบละ มีคนสงสัยว่าผมธงเขียวจริงๆหรือเปล่า นะครับ ก็ โอ้ยตายแล้ว คือ <laughs> ไปถึงไหนผมได้พูดป่ะ ผมได้พูดป่ะ คือตำรวจเนี่ย จริงๆมันหาเอาชื่อนามสกุลไปหาได้จริงๆแหละ แต่ว่ามันจะได้พูดสั้นๆเลยเมื่อกี้พูดยาวมาก แล้วผมก็พูดกับกำลังกำลังพูดเลยว่าเอ้ยผมดีเบตไม่รู้คนจะเชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่มานั่งดูอ้าวตายแล้วไม่มีใครฟังไม่มีใครได้ยินเลย โอเคก็คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ มีคนบอกว่าเอ้ยเขาอาจจะรู้อยู่แล้วนู่นนี่นั่นเฮ้ยคุณจริงๆเนี่ย มันเอาไปสืบได้จริงๆแต่มันจะได้ทะเบียนราษฎร์ชื่อนามสกุลแต่ทุกคนลองคิดภาพตามนะไม่มีใครรู้จักชื่อเจ้าของโรงพยาบาลวิภาวดีนะผมเองก็ไม่รู้ว่าหูนามสกุลนี้แล้วไงวะก็แค่ก็ธนาเวชก็ทั่วไป บางคนกุมารเวชเราก็ยังไม่ตกใจเลยใช่ไหม นอกจากจะชื่ออะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็แค่รู้ว่าอ๋อเออมันชื่อนี้จริงว่ะบ้านเกิดอยู่ที่นี่นู่นนี่นั่นมีเบอร์โทรศัพท์ อะไรแบบนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยการไปให้เพื่อนต้องคอยสืบอะไรขนาดนั้นตัวเองก็ไม่สามารถเข้าถึงทะเบียนราษฎร์แล้ว ได้ต่อให้เพื่อนช่วยสืบมันก็มันโกรธแค้นเคืองอะไรขนาดนั้นเลยถึงต้องให้เพื่อนไปสืบให้ ถูกไหมล่ะครับก็แค่รถชนอะไรอย่างเงี้ย โอ้ยต้องไปตามจับถึงบ้านเลยมันคงไม่ขนาดนั้นลูกเต้าเหล่าใครอะไรอย่างงี้ครับผมว่าตรงเนี้ยจุดเนี้ย ทันเลยอาจจะไม่ได้คิด ไม่ได้คิดเลยว่าเป็นแบบเฮ้ยเป็นธนาเวชไม่ได้เข้าไปหลอกก็เลยไม่ได้เข้าไปหลอกอันนี้ขอ ขอเอาทฤษฎีสมคบคิดมาปั่นให้ทุกคนย้อนแย้งไม่รู้ว่าจริงไม่จริง หรือเปล่าจะเชื่อทำให้ทุกคนเชื่อได้ไหมไม่รู้ไม่ทราบ นะครับ จริงปะแล้วคุณคิดดูนะว่าการที่ผมจะต้องแบบสมมุติได้ทะเบียนราษฎร์เราต้องไปสืบต่อว่าพ่อแม่ทำงานอะไรคือต้องเกลียดมากเลยนะแสดงว่าผมว่าทันไม่ใช่คนแบบนั้นทันเป็นคนที่แบบเอ้ย อ่ะไปดูสิ เดี๋ยวจัดการด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ คือมันไม่ได้ซื่อนะ คือมันไม่ได้ซื่อนะ ลองคิดในมุมของคนที่หนึ่งเลยเราเราเราโดนออกจากราชการการที่ไปยุ่งในราชการแล้วให้เขาทำนู่นทำนี่ให้หน่อย ถ้าเป็นหัวหน้าคนเนี่ยสุดท้ายแล้วการแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองเนี่ยมันก็ไม่ได้แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะไปก็ยังไปกับแพนถูกไหม เออแต่ว่ามันก็คงไม่ได้ให้คนอื่นมาแบบเฮ้ยไปสืบเรื่องนี้หน่อยแม่งชนกู จัดการแม่งพ่อแม่งเป็นใครคือขั้นที่ว่าพ่อมันเป็นใครแม่เป็นใครเนี่ยมันเป็นขั้นหนึ่งแหละ ใช่ เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ เห็นปะล่ะ ท่านเป็นคนดีครับขออนุญาต อืม ท่านเป็นคนดี ท่านเป็นคนง่วงด้วยตอนนี้ แล้วนานิดเป็นใครทำไมหาข้อมูลของทันมาได้แล้วหาเก่งมาก โอ้ทุกคนครับ ทันเนี่ย มันหาเดี๋ยวนี้ครับซัมซุงนะครับผมสามารถถ่ายรูปแล้วก็ใช้ Circle to Search นะครับผมเพื่อ Search ได้ นานิดอาจจะใช้ Circle to Search Search ทันก็ได้แล้วก็ดันไปขึ้นว่าเอ้ย เนี่ย ตำรวจคนนี้เคยมีเรื่องอย่างนี้นะ อย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นเออระวังนะ ผมว่า ผมว่าง่ายนิดเดียวผมว่านานิดเนี่ย เป็น เอฟ บี ไอ เอาจริง เอฟ บี ไอ ทุกคนสังเกตดีๆเขามีทรงของตำรวจหญิง เขาเป็น เอฟ บี ไอ นอกเครื่องแบบอ้าวแล้วคุณลองเตรียมดูเลยเขายศพันตำรวจเอก แล้วเขาเป็นคอยที่ชักใยอยู่ทุกอย่างเดี๋ยวรอดู เอาไม่รู้แล้วแต่ทุกคนจะเชื่อแต่ผมบอกได้เลยว่าอ่ะทำไมไม่งั้นจะหาข้อมูลมาได้ง่ายได้ไงอ่ะถูกปะล่ะ เอ้ย แล้วจริงๆพีมอ่ะก็เป็นโรงเป็นนักเรียนโรงเรียนในร้อยนะ เออ แม่ เห็นไหมครับ ทุกอย่างเนี่ยมันมันประจวบเหมาะ มันประจวบเหมาะไปหมด น่าสงสัยมาก แล้วอ้าวไม่ได้พูดเล่นๆนะจริงๆสุดท้ายอ่ะคนที่ร้ายที่สุดจะเป็นคนที่ดีที่สุดก็ได้ คนที่น่าสงสารที่สุดเนี่ยฮะคนที่น่าสงสารที่สุดในสมการนี้คือใครครับธเนศเพราะอะไรเขามีเมียหลายคนแต่สบายใจจะอยู่กับใครครับดนัยผมพูดตรงๆเลยนะเขาเรียกชื่อดนัยมากกว่าเมียเขาอีกคุณรอดูในเรื่องได้เลยเอออ่ะไม่แน่นะสุดท้ายดนัยสุดท้ายเลยแหละดนัยเนี่ยแหละเป็นคนได้ทุกอย่างไปครอบครองแล้วก็พูดว่า <laughs> ในที่สุดสิ่งที่ผมจะทำเนี่ยก็ได้ประสบความสำเร็จพวกคุณก็ตายกันไปต่อหน้าต่อตาแก่งแย่งชิงดีผมก็เป็นคนเดียวที่ได้สมบัติทั้งหมด <laughs> เห็นไหมครับนี่คือเสียงของดนัยที่คิดอยู่ในหัวที่ทุกคนคิดไม่ทันเสียงของดนัยผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆผมก็ผิดหวังในตัวผู้การอ่ะตอนนี้ไม่สามารถดึงแฮชแท็กเข้ามาได้แล้วนะครับเพราะว่าเนื่องจากแฮชแท็กก็คือพุ่งทะยานมากนะครับเออเราก็ช่วยๆกันไปนะครับตัว Wicked Game นะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าหลุดโผล่หรือยังหลุดโผล่หรือยังหลุดโผล่ไหมผมไม่เห็นในแฮชแท็กแล้วอะทำไงดีผมไม่เห็นในแฮชแท็กแล้วอ่าตอนนี้เสียงผมยังอยู่ดีนะครับทุกคนโอเคนั่นแหละครับทุกคนผมจริงๆอยากดูอยากได้ทฤษฎีอะไรจากผมผมมีให้เยอะนะครับผมเป็นนักแสดงที่ที่อยากทอล์กอยากแลกเปลี่ยนนะครับชงให้พี่ปอแล้วไม่ครับผมลองให้ทุกคนคิดตามนะอะไรนะพี่ทันรู้ทันพิมพ์หมดสินะอ้าวไม่แน่ไม่แน่นะครับไม่แน่นะตอนนี้ใครที่เดินทางกลับบ้านจากการไปอีเวนต์ขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับก็อย่าลืมหาอะไรกินด้วยนะครับพี่อู๋คัดงานบู๊เหรอคืออะไรครับคัดงานบู๊งานบู๊งานบู๊คืออะไรครับงานบู๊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 คืออะไรครับงานบู๊ น้ามีพิรุธมากทำไมย้ำบ่อยว่าเป็นคนดีน้าเป็นคนดีครับแล้วทุกคนในเรื่องนี้เป็นคนดี ดีให้หมดนะครับ ไม่ต้องเหลือใครเลวเอาไว้ละ ไม่ต้องให้เรื่องมันเดินแล้วก็ดีกันให้หมดนั่นแหละ เออโอเคไหม ทุกคนอยากเป็นคนดีมากใช่ครับ ทุกคนอยากเป็นคนดีมาก อ่ะ ตอนนี้เนี่ยถึงเวลาแล้วทุกคน ถึงเวลาให้ทุกคนได้ไป enjoy นะครับกับอะไร Cat อะไร Cat N อะไร Cat Enjoy ครับ ขออนุญาตนะครับต้องลาไปก่อน วันนี้ ก็ขอให้ทุกคนนะครับผมมีความสุขสวัสดิภาพ นะครับ ฝากด้วยนะครับซีรีส์เกมรักลวง The Wicked Game นะครับ เออเออ อะไรนะครับ คุยกับใครเนี่ย เราคุยเก่งเหมือนกันนะคุยคนเดียวคุยไปเรื่อยเลยนะ ฝากสองแฮชแท็กนี้ด้วยนะครับ เอฟ ซี Mobile Second X Offload นะครับกับต้าห์อู๋ Hottest of the Month นะครับจะมากจะน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่แต่เกมรักลวงต้องมากเท่านั้น อี พี นี้เอ้ยเดี๋ยวจะมี <coughs> มีตารอบตัว มีหัวหลายตา คุลาคุลา สับปะรดสับปะรด yes yes อุ้ยอุ้ยอุ้ย yes ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด บ๊ายบายครับทุกคน